ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกราชันเฉือนสิงห์บลูเข้ารอบเรอัลมาดริด 2 เชลซี 3 1 เชลซีจบไม่ลงเอง รูปเกมในวันนี้ชัดเจนว่าเรอัลมาดริดไม่ได้มาสู้ แต่มาเน้นตั้งรับหลังจากยิงตุนมาแล้ว 1-3 ในเลกแรก ซึ่งต้องบอกว่าผิดพลาดมหันต์เพราะเชลซีเองมาเพื่อบุกใส่เต็มสูบชนิดทิ้งเซนเตอร์ไว้ในแดนแค่2คน ที่เหลือบุกได้บุก แถมหลังจากโดนถาโถมอย่างหนักยังมาเสียประตูเร็วในนาทีที่ 15 ก่อนที่ลูก 2 ลูก 3 จะตามมาทำให้สิงห์บลูเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบไว้ในมือ จนกระทั่งความยอดเยี่ยมของลูก้าโมดริชที่เปิดบอลอย่างเทพถวายผ่านให้โรดิโกยิงไล่มาเป็น 1-3 จะเป็นประตูต่อชีวิต อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเชลซีมีโอกาสเหน่งๆอีกหลายต่อหลายครั้ง ทั้งจากจังหวะยิงของพูลิซิชลูกโหม่งของฮาแวร์ตซ์รวมถึงจังหวะยิงจ่อๆของจอร์จินโญ่ตอนท้ายเกมแต่กลับยิงทิ้งยิงขว้างจากโอกาสทั้งหมดในเกมนี้ร่วม 29 ครั้ง ในขณะที่มาดริดเน้นความแน่นอนอาศัยจังหวะความผิดพลาด และจัดการลงโทษได้สำเร็จ ซึ่งเป็น 2 ประตูที่ส่งพวกเขาเข้าสู่รอบต่อไป ได้อย่างหวุดหวิด 2 ไม่น่ารีบเปลี่ยนแวร์เนอร์ วันนี้ติโม แวร์เนอร์เป็นนักเตะเชลซีที่เล่นได้โดดเด่นมากที่สุดคนหนึ่งในสนามเลยก็ว่าได้ เพราะหลังจากเพิ่งซัด 2 ประตูในเกมสุดสัปดาห์ก่อนกับเซาท์แฮมป์ตัน ความมั่นใจของเขาดูจะกลับมา จนทำให้แทบจะเปลี่ยนเป็นคนละคนทั้งจังหวะวิ่งทำทาง จังหวะจับบอล เลี้ยงบอล ไปกับบอล หรือแม้แต่จังหวะเข้าทำล้วนดูไหลลื่นไปเสียหมด จนสามารถมีชื่อทำได้1ประตูสุดสวย จากการลากเดี่ยวหลอกกองหลังเข้าไปยิง รวมถึงอีก1แอสซิสต์เมาในลูกแรก แต่แล้วทูเคิลกลับตัดสินใจเปลี่ยนเขาออกในนาทีที่ 83 หลังจากที่ทีมโดนไล่มาเป็น 1-3 และส่งพูลิซิชลงมาเล่นแทน ซึ่งการส่งนักเตะที่ยังต้องเรียกความมั่นใจลงมาทั้งที่ทีมต้องการสกอร์กลับกลายเป็นความผิดพลาดเพราะกัปตันอเมริกามีจังหวะได้ยิงจ่อๆติดติดกันถึง2ครั้งก่อนจบ 90 นาที แต่กลับทำพลาดไปเสียหมด นั่นทำให้เกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ ว่าหากคนตรงนั้นเป็นแวร์เนอร์ที่กำลังมั่นใจเต็มเปี่ยม เขาอาจจะทำได้ดีกว่านั้นก็เป็นได้ 3. สตาร์ราชันยิ่งแก่ยิ่งเก่า หากจะให้กล่าวถึง2คนที่ผลงานโดดเด่นสุดๆของเรอัลมาดริดในเกมนี้ คงหนีไม่พ้นคาริมเบนเซม่ากองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย 34 ปี ที่วันนี้แม้จะมีบทบาทกับทีมไม่มาก แต่ก็ทำได้ดีเสมอเวลาที่ต้องมีส่วนร่วมกับเกม ทั้งในการตั้งรับรวมถึงจังหวะโขกประตูชัยแบบคมกริบเป็นประตูที่ 38 ในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการเข้าไปแล้ว ส่วนอีกคนที่ฉายแสงกว่าใครเพื่อนนั่นก็คือลูก้าโมดริชกองกลางชาวโครเอเชียวัย 36 แต่ก็ทำได้ดีเสมอเวลาที่ต้องมีส่วนร่วมกับเกม ทั้งในการตั้งรับรวมถึงจังหวะโขกประตูชัยแบบคมกริบเป็นประตูที่ 38 ในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการเข้าไปแล้ว ส่วนอีกคนที่ฉายแสงกว่าใครเพื่อนนั่นก็คือลูก้าโมดริชกองกลางชาวโครเอเชียวัย 36 ปี ที่วิ่งไปทั่วเหมือนเด็ก 18 คอยประคองเกมตั้งแต่หน้าประตูตัวเอง ยันหน้าเขตโทษของฝั่งตรงข้าม แถมยังอันตรายทุกครั้งที่มีบอลกับตัว เรียกได้ว่าเป็นใจกลางของทีมอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ และวันนี้ก็มาพร้อมกับแอสซิสต์มหัศจรรย์ที่ช่วยกู้ลมหายใจราชันชุดขาว ขึ้นมาได้ในนาทีที่ 80 นั่นเอง 4 มาดริดอาจไม่ผ่านเรือใบ แม้ราชันชุดขาวจะผ่าน 2 ยักษ์ใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงและเชลซีมาได้ แต่ต้องบอกว่ารูปเกมของเขาก็ไม่ได้ดีเด่นแต่อย่างใด แถมตกเป็นรองคู่แข่งทั้ง 4 เกมที่พบกับเปแอสเชและสิงห์บลูเลยก็ว่าได้ ซึ่งการผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายนี้ พวกเขาต้องไปรอพบกับผู้ชนะระหว่างแมนซิตี้และแอตมาดริดซึ่งหลายคนก็มองว่าเรือใบสีฟ้าไม่น่าจะพลาด หากดูจากฟอร์มในนัดแรก ซึ่งหากซิตี้ผ่านเข้าไปเจอกับเรอัลมาดริดด้วยความร้อนแรงณปัจจุบัน มีความเป็นไปได้สูงที่มาดริดอาจจะไม่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้อีกเป็นครั้งที่ 3 เพราะเรือใบในเวลานี้ไร้เทียมทานสุดๆ ยิ่งหากพวกเขาหาทางปิดตายนักเตะอย่างโมดริชและวินิซิอุสได้ เบนเซม่าก็แทบจะหมดความอันตรายทันที ถ้าบอลมาไม่ถึง นี่เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์จากผลงานในช่วงหลัง แต่เอาเป็นว่ารอรุ้นให้แมนซิตี้ผ่านตราหมีให้ได้ในคืนวันนี้ก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกที เมาท์และแวร์เนอร์แจ่มตัดเกรดแข้งเชลซีเกมบุกเชือดเรอัลมาดริดร่วงแชมเปี้ยนลีก เอดูอาร์เมนดี้ 6 คะแนน สุดปัญญาที่จะป้องกันจริงๆกับประตูแรก แต่ลูก 2 นั้นอาจทำได้ดีกว่านี้ ริชเจม 6.5 คะแนน เสียท่าให้วินิซิอุสจูเนียร์จนได้ใบเหลืองตั้งแต่ต้นเกม แต่หลังจากนั้นถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว มีสถิติแท็กเกิลชนะถึง 8 หน ซึ่งเหนือกว่าทุกคนในสนาม น่าเสียดายที่เกมรุกมีโอกาสได้โชว์ของน้อยไปหน่อย เตียโกซินวา 6 คะแนน แม้โดยรวมไม่ถึงกับแย่ แต่ถือว่ามีฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐาน และจังหวะที่ทีมโดนเจ้าถิ่นไล่ขึ้นมาเป็น 2-3 จุดเริ่มต้นก็มาจากการผ่านบอลที่ผิดพลาดของเจ้าตัว อันโตนิโอ รูดิเกอร์ 6.5 คะแนน เป็นวันที่มีทั้งดีและแย่ เพราะหลายจังหวะเล่นเกมรับได้แข็งแกร่งเหลือเกิน แถมโขกทำประตูได้สุดคมในลูก 2-0 แต่จังหวะที่ทีมเสียประตูทั้ง2ลูก เจ้าตัวมีส่วนต้องรับผิดชอบหมดเช่นกัน โดยลูกแรกหลุดตำแหน่ง ส่วนลูก2คุมคาริมเบนเซม่าไม่ดี แถมเสียจังหวะลื่น มาร์กอส อลอนโซ 7 คะแนน คล้ายๆกับลูดิเกอร์ เพราะเจ้าตัวเล่นได้เด่นมากในการทำเกมริมเส้นฝั่งซ้าย แถมทำประตูได้ด้วย แต่โชคร้ายที่สุดท้ายถูกจับแฮนด์บอล อย่างไรก็ตามจังหวะเสียประตูแรกเจ้าตัวน่าจะไล่ตามโรดิโก้ให้สุด เอ็นโกโลกองเต้กัปตันทีม 6.5 คะแนน ฟอร์มดีกว่านัดแรกชัดเจน ช่วยตัดบอลได้หลายครั้ง แถมช่วยขึ้นเกมรุกได้ดีด้วย แต่ดันมาผ่านบอลเสียในจังหวะสำคัญ ที่ทำให้ทีมโดนไล่ขึ้นมาเป็น 1-3 ช่วง 10 นาทีสุดท้าย ส่งผลให้ต้องมีการต่อเวลาพิเศษออกไป รูเบน ลอฟตัสชีก 6.5 คะแนน แม้มีจังหวะผิดพลาดง่ายๆ แต่ก็ช่วยได้ไม่น้อยในเรื่องของการปะทะทำให้โทนี่โครสกับคาซิเมโลเล่นไม่ง่าย มาเตโอ โคซิช 7 คะแนนทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว มีจ่ายบอลสวยๆหลายครั้ง ซึ่งก็รวมถึงจังหวะที่แวร์เนอร์ยิงประตู 3-0 เมสันเมาท์ 8 คะแนน ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังเล่นด้วยความมั่นใจ จบสกอร์ลูก 1-0 ได้อย่างเฉียบขาด และเป็นคนเปิดลูกเตะมุมให้รูดิเกอร์โขกประตู 2-0 รวมแล้วสร้างโอกาสได้ถึง 4 ครั้ง ซึ่งมากสุดในเกมนี้ร่วมกับอลอนโซ ติโม แวร์เนอร์ 8 คะแนน ฟอร์มดีต่อเนื่องจากเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ป่วนแนวรับเจ้าถิ่นได้เรื่อยๆ โดยมีส่วนร่วมกับประตูขึ้นนำ 1-0 แถมเยือกเย็นเหลือเกินในจังหวะสังหารประตู 3-0 ไค ฮาแวร์ตซ์ 6 คะแนน มีการเชื่อมเกมที่ดีและมีหลายด้านที่ทำได้โอเค แต่น่าผิดหวังในเรื่องการจบสกอร์ ทั้งที่มีโอกาสไม่น้อย ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น คริสเตียน พูลิซิชแทนแวร์เนอร์นาทีที่ 83 5 คะแนน ทำได้ไม่ดีในจังหวะชี้ขาด ฮาคิม ซีเยกแทนกองเต้นาทีที่ 100 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ จอร์จินโยแทนโควาซิชนาทีที่ 106 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ แต่มีจังหวะน่าจะทำประตูได้ในช่วงท้ายการต่อเวลาพิเศษ ซาอุล ยีเกสแทนลอฟตัสชีกนาทีที่ 106 ไม่มีคะแนนไม่สามารถให้คะแนนได้ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ